สวัสดีครับผมนายสมยศพรหมบุตรนะฮะนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพนะครับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับหลังจากในครั้งที่ผ่านมานะครับที่ผมได้ทำคลิปนะฮะการออกกำลังกายเพื่อบรรเทาและป้องกันคอยื่นหลังค่อมไปแล้วนั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมและฝึกตามนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ฝึกสามารถ กดลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเพื่อชมย้อนหลังได้นะครับหรือติดตามได้ที่ช่องศูนย์ส่งเสริมสุขภาพนะครับคณะพยาบาลศาสตร์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนะคะนางสาวพรทิพย์แม่นทรงค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณสมยศ
สำหรับในวันนี้ผมได้ทำคลิปแนะนำการออกกำลังกาย หกท่าบริหารป้องกันปวดหลังส่วนล่างไม่พังไม่เสื่อมเชิญรับชมได้เลยครับ
ค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าภาวะการปวดหลังเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
สำหรับอาการปวดหลังเกิดจากอวัยวะของร่างกายบริเวณโครงสร้างของกระดูกสันหลังมีความผิดปกติหรือเกิดการเสื่อมสภาพก็จะเกิดอาการปวดร้าวการอักเสบ บริเวณกล้ามเนื้อข้อต่อกระดูกหมอนรองกระดูกเส้นเอ็น บริเวณกระดูกสันหลังและบางครั้งก็มีอาการชาตามมือตามเท้าเนื่องจากกระดูก กดทับเส้นประสาทบริเวณกระดูกสันหลัง โดยอาการปวดหลังพบได้บ่อยในคนทุกเพศทุกวัยไม่เฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นในปัจจุบันพบมากในคนวัยทำงาน ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานในสำนักงาน ก็จะเกิดปัญหาที่เรียกว่าโรคออฟฟิศซินโดรมตามมาได้
แล้วอาการปวดหลังเนี่ยค่ะ มันมีได้กี่แบบอะคะคุณสมยศ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะปวดส่วนไหนมากที่สุดอะคะของหลังเรา
ถ้าเราแบ่งอาการปวดหลังตามลักษณะของโครงสร้างของกระดูกสันหลัง ก็จะแบ่งบริเวณอาการที่ปวดหลังออกเป็นสามส่วนก็คือ หนึ่ง ปวดหลังส่วนบนหรือหลังช่วงคอ สอง ปวดหลังส่วนกลางหรือหลังช่วงอก สาม ปวดหลังส่วนล่างหรือหลังช่วงเอวและส่วนมากที่พบได้บ่อยเรามักจะมีอาการปวดหลังส่วนล่างกันเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากกระดูกสันหลังส่วนนี้นะครับของเรานะครับต้องรองรับน้ำหนักร่างกายส่วนบนมากกว่าหลังส่วนอื่นๆทำให้มีอาการปวดเป็นส่วนมากนะครับ
ค่ะสาเหตุของอาการปวดหลังส่วนล่างอะค่ะ มันเกิดได้ยังไงอะคะคุณสมยศ
ครับสำหรับอาการปวดหลังส่วนล่างนะครับก็จะมีหลากหลายสาเหตุนะครับหลากหลายปัจจัยนะครับแต่ที่เราพบได้บ่อยก็คือ สาเหตุแรกนะครับที่เกิดจากท่าทางนะครับการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับและการใช้งานหลังที่ไม่ถูกต้องเป็นเวลานานนะครับเช่นการนั่งงอหลังนะครับทำงานกับคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนะครับหรือการก้มหลังยกของหนักๆนะครับสาเหตุที่สองนะครับเกิดจากอุบัติเหตุนะครับหรือการเล่นกีฬานะครับที่มีการกระแทกอย่างต่อเนื่องซ้ำๆบ่อยๆนะครับเช่นกีฬารักบี้ฟุตบอลนะครับกีฬาฟุตบอลนะครับเป็นต้น และสาเหตุต่อมานะครับก็จะเกิดจากความผิดปกตินะครับของ โครงสร้างกระดูกสันหลังของเรานะครับ เช่น หลังคดหลังงอนะครับ ตัวเอียง และภาวะการเสื่อมสภาพของกระดูกสันหลังนะครับ เสื่อมตามวัยนะครับ หรือการมีกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณรอบๆหลังนะครับ มีอาการอ่อนแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุทำให้ปวดหลังได้นะครับ
เราจะมีวิธีการนะคะออกกำลังกายเพื่อป้องกันการปวดหลังส่วนล่างได้ยังไงบ้างนะคะ
สำหรับรูปแบบการออกกำลังกายนะครับ เพื่อป้องกันอาการปวดหลังส่วนล่างนะครับ ผมก็จะเน้นในเรื่องของการฝึกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ และผสมผสานกับการฝึกความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะมี หก ท่าบริหารด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและฝึกไปพร้อมๆกับผมได้เลยครับ ท่าที่หนึ่ง Back Extension เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างให้แข็งแรง ท่าเริ่มต้นนอนคว่ำหน้ากับพื้น มือทั้งสองข้างวางข้างลำตัว ให้ลำตัวและขาเหยียดตรง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยกลำตัวส่วนบนขึ้นมาเหนือพื้น โดยก้มหน้ามองพื้นให้คอตรงเป็นแนวเดียวกับลำตัวค้างไว้ สาม วินาที จากนั้นกลับเข้าสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำอีกรอบ ถ้าผู้ที่กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น สามารถเพิ่มความหนักได้โดยการเอามือทั้งสองมาแตะข้างศีรษะ เราจะทำซ้ำ สิบถึงสิบสอง ครั้ง จำนวน หนึ่งถึงสาม เซตต่อท่า ช่วงพักระหว่างเซตไม่เกิน หนึ่ง นาที ท่าที่สอง ท่า Child Pose หรือว่าท่าเด็กเป็นท่าบริหารยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณหลังและสะโพก เริ่มต้นนั่งคุกเข่าวางปลายเท้าเหยียดราบลงกับพื้น ในลักษณะนั่งลงบนส้นเท้า แล้วหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆก้มตัวเหยียดแขนทั้งสองไปข้างหน้า กดฝ่ามือทั้งสองให้แนบกับพื้น แล้วค่อยๆเหยียดมือไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค้างไว้อย่างน้อย สิบถึงสามสิบ วินาที ทำซ้ำ หนึ่งถึงสาม ครั้ง ท่าที่สาม Cat Cow เป็นท่าที่ช่วยยืดกระดูกสันหลังทั้งสองด้านให้มีความยืดหยุ่น เริ่มในท่าคลานสี่ขา ให้เข่าตรงกับสะโพก ข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่ ให้หลังตรงขนานกับพื้น หายใจเข้า พร้อมเงยหน้าขึ้นและแอนตัว ให้หน้าท้องชี้ลงไปหาพื้น จากนั้นหายใจออก โก่งกระดูกสันหลังให้ชี้ขึ้นบนเพดาน และเก็บคางชิดอก พยายามควบคุมลมหายใจให้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของเรา ท่าที่สี่ Bird Dog เป็นท่าที่เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว เริ่มในท่าคลานสี่ขา หลังตรงขนานกับพื้น ให้เข่าตรงกับข้อสะโพก ข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่ หายใจเข้า แล้วหายใจออกยกขาขวาขนานกับพื้น ในขณะเดียวกันให้ยกแขนซ้ายเหยียดไปทางด้านหน้า แขม่วเกร็งหน้าท้อง นิ่ง ค้างท่าไว้ ห้าถึงสิบ วินาที จากนั้นทำสลับข้าง ท่าที่ห้า Bridge Pose หรือท่าสะพาน เป็นท่าที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อหลัง สะโพก ต้นขาด้านหน้า ช่วยยืดกล้ามเนื้ออกและกระดูกสันหลัง เริ่มต้นในท่านอนหงายชันเข่าหลังแนบพื้น แยกขากว้างเท่ากับช่วงสะโพก มือทั้งสองวางที่พื้นแนบข้างลำตัว หายใจเข้าค่อยๆยกสะโพกจนหลังของเราอยู่ในแนวตรง โดยหน้าอกจะอยู่เหนือหัวไหล่ พยายามบีบสะบักเข้าหากัน ให้กระดูกสันหลังบริเวณต้นคอแนบติดพื้น และคางชิดอกค้างไว้ ห้า วินาที แล้วหายใจออกค่อยๆผ่อนคลายหลังลง กลับสู่ท่าเริ่มต้นแล้วทำซ้ำ ท่าที่หก Knee to chest หรือท่านอนกอดเข่า เป็นท่าที่ช่วยยืดผ่อนคลายหลังส่วนล่างและหลังส่วนบน เริ่มต้นนอนหงายชันเข่าให้หลังแนบพื้น ใช้มือทั้งสองกอดเข่าไว้หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่อยๆยกศีรษะขึ้นมาให้ใกล้ชิดเข่า โดยไม่เกร็งต้นคอ จะรู้สึกตึงผ่อนคลายที่บริเวณหลังส่วนบนและหลังส่วนล่าง ยืดค้างไว้ สิบถึงสามสิบ วินาที แล้วทำซ้ำ
โอเคนะคะ ทุกคนเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ คุณสมยศมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมคลิปนี้บ้างไหมคะ
สำหรับท่าฝึกทั้งหกท่านี้ครับ ถ้าเราได้ฝึกเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อหลังของเรานะครับ มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็หลังมีความยืดหยุ่นที่ดีนะครับ แต่สำหรับผู้ที่มีอาการปวดร้าวหลังอย่างรุนแรงนะครับ โดยสาเหตุมาจากหมอนรองกระดูกสันหลังนะครับ เคลื่อนทับเส้นประสาทนะครับ ก็อาจจะต้องงดเว้นนะครับ จากท่าฝึกทั้งหกท่านี้ก่อนนะครับ ควรได้รับการปรึกษานะครับ จากแพทย์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพื่อวางแผนในการรักษาต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะฮะคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ และติดตามนะครับ คลิปของศูนย์ส่งเสริมสุขภาพด้วยดีเสมอมานะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ